นะครับไปดูกันที่คดีของกาดพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ศาลอาญาเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีกาดพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหกคนที่โดนข้อหากระทำความผิดพระราชบัญญัติอาวุธปืนกรณียึดรถประจำทางไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับที่ศาลอาญาได้เลื่อนอ่านคำพิพากษา ในคดีนี้ซึ่งพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาห้าเป็นโจทยื่นฟ้องนายธีรเดช วันนา นายชัยวัฒน์ทับทอง นายธานีอาจสว่าง นายสมชายทองเกียรติ นายพงพันธ์กาจันทร์ แล้วก็นายสมชัยหงสา ซึ่งเป็นกาดพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ในความผิดพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนและข้อหาอื่นรวม สี่ ข้อหานะครับจากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งสี่ทั้งหกคนเนี่ยนะครับได้ใช้อาวุธปืนเข้ายึดรถโดยสารประจำทางสาย ห้าสิบสาม บริเวณป้ายรถประจำทางประชาเกษมถนนประชาธิปไตยแล้วก็บังคับคนขับรถให้ขับพาไปยังทำเนียบรัฐบาลก่อนที่ตำรวจสน.นางเลิ้งจะเข้าไปให้การช่วยเหลือ พนักงานขับรถ โดยที่มีการใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปที่ยางรถแล้วก็บุกเข้าไปจับกุมตัวกาดทั้งหกคนเอาไว้ได้โดยที่วันนี้จำเลยทั้งหกคนก็เดินทางมาที่ศาลนะครับแต่ว่าศาลมีคำสั่งเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปเนื่องจากว่าวันนี้ศาลมีการพิจารณาคดีอยู่หลายคดีจึงขอเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปเป็นวันที่สองมีนาคมนี้นะครับในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ค่ะนะคะมา